การตั้งจิตเนี่ยพุทธเจ้าให้ตรัสตรัสไว้เนี่ยก็คือตั้งไว้ในกายเวทนาจิตธรรม สี่ฐานนี้ได้หมด ให้เธอเที่ยวไปในวิสัยที่บิดาของตนเองเที่ยวไป คือเที่ยวไปในสติปัฏฐานสี่ นะถ้าให้อยู่ในกายให้อยู่ในเวทนาให้อยู่ในจิตให้อยู่ในธรรมกายกายคตาสติพุทธเจ้าแบ่งอีกห้าอีก โยมพินาอสุภะนี่นี่ก็เป็นกายคตาสติอานาปานสติก็เป็นกายคตาสติเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่พุทธเจ้าก็ตรัสว่าเป็นอานาเป็นกายคตาสติ นะ ทีนี้เวทนาเป็นอย่างไร การทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกอันนี้ เป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลาย หรือโยมเห็นพร้อมเฉพาะซึ่งปิติซึ่งสุขซึ่งจิตตสังขารทำจิตตสังขารให้ลำงับ นี้เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาเป็นยังไง นั่งรู้ลมหายใจนี่ก็เป็นจิตตา ได้เหมือนกัน เพราะเรารู้พุทธเจ้าบอกถ้ารู้ว่าจิตกำลังรู้ลมเนี่ยเป็นจิตตานุปัสสนาละ ทีแรกเราจะเห็นแค่ลมต่อไปเราจะรู้จักว่ามีจิตรู้ลม และเพ่งดูจิตที่รู้ลมอยู่นี่เป็นจิตตานุปัสสนา พุทธเจ้าตรัสว่าภิกขุทั้งหลายเราไม่กล่าวอานาปานสติ ว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะ อานาปาคือการรู้ลมเนี่ยมีไม่ได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ นะ ธรรมานุปัสสนา คือภิกขุนั้นตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยง ความจางคลายความดับไม่เหลือความสลัดคืน จิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาเนี่ยจำแนกไปอีกเยอะ เยอะมากเลย อันนี้บอกตัวหลักๆที่พระองค์เนี่ยใช้ลมหายใจเป็นตัวบอกสติปัฏฐานสี่ นะ อ่า บอกเข้าใจไหม ซึ่งเราใช้เนตังมะมะเนี่ยเราจะอยู่ในส่วนของธรรมานุปัสสนา ก็ได้ มองเห็นเรื่องของการไม่เที่ยงการจางคลายจับแต่ประเด็นนี้ นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ พิจารณาธรรม ธรรมในธรรม นะ